เดี๋ยวก่อนไอ้สัสมึงหยุดเลยตัวละครมันก็พ่นไฟก็จริงแต่มันผิดตัวละครและผิดเกมด้วยไอ้ชิบหายมึงแม่งก็สรรหามาเทียบเนาะมึงไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวกูจะ transition ให้ ด้วยลูกตะกั่วกูนี่แหละ
Three, two, one, fire! Mocktails mixer's eyes. The snacks are real nice. Soda sound makes dry. I'm lit, you can't deny. Wherever you want, wherever you need. So could you never, ever want to leave. Anything that you desire, set it on fire. Burnice, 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 go, go! Burnice, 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 on a little flames.
Burnice ตัวละครแปดสถานะผิดปกติที่เพลงเนี่ยแม่งโคตรจะหลอนหูฟังครั้งเดียวเหมือนกูโดนสะกดจิตนี่มัน พี วี ตัวละครอะไรวะเนี่ยคุณดูแม่นางโยกสิครับโคตรพ่อโคตรแม่จะดีดเหมือนกูดู fan-made มากกว่าจะเป็น official ขายกาวสุดๆไม่มี gameplay อะไรมาผสมช็อตแต่ละช็อตของ พี วี นี่แบบคุณดูเครียดๆนะมาเต้น Burnice dance กันไหมผมดูแล้วผมรู้สึกไม่เครียดเลยครับแต่กูบ้ากว่าเดิมอีกปกติกูก็เป็นคนเสียเส้นแล้วอะนี่ยังจะให้กูเสียเส้นคูณสองอีกเหรอหนักกว่าเสียเส้นก็เสียสติแล้วครับถ้าใน พี วี นี้ว่าหนักแล้วครับผมเจออันนี้ไปนี่ <laughs> คือหมีนี่กะจะล้างสมองพวกเราให้ได้เลยใช่ไหมเพลงนี่แม่งล่อไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆตอนแรกก็เฉยๆนะแต่พอเห็นความกาวและความดีดของแม่นางคนนี้นี่แบบโอ้โหของมันต้องมีแล้วปะวะพูดมึงมึงมีตังมาเปิดนางอะโอ้โหลูกพี่อย่าดูถูกดวงของผมไปลูกพี่ไม่เชื่อดวงของผมเหรอครับท่านใช่ กูไม่เชื่อละหนึ่ง นี่แหละครับผู้เล่นสายฟรีผมไม่สามารถที่จะเปิดหาตัวละครหมดทุกตัวได้ทุกการเปิดของผมเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็คิดมาแล้วว่าคุณจะเปิดหาตัวละครอะไรซึ่งไม่อะกูไม่คิดกูถูกใจใครกูเอาคนนั้นอะ <laughs> ไม่เน้นวางแผนกลยุทธ์แบบโขงเบ้งเอาละลิโป้อีกหนึ่งปีตัวละคร Burnice นั้นกำลังจะมาผมก็ต้องวางแผนแล้วว่าผมจะมีเพชรพอที่จะเปิดหาตัวละครนี้หรือไม่แล้วทางนายวางแผนเก็บเพชรรอนางไว้หรือยังล่ะมึงวางแผนสกไกลเลยหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยอืมแผนเผินอะไรไร้สาระเดี๋ยวตัวละครมามันก็จะมาหากูเองนี่แหละ <laughs> เปิดได้กี่โมงก่อนเอออืม กลวย เอาละปัญญาอ่อนพอแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้มีแนวทางในการปั้นและการเล่นยังไงอ่ารบกวนฝ่าย transition เปลี่ยนฉากให้ผมหน่อยครับท่านอ่ากู skip ไปข้ามไปที่หัวข้อ gameplay เลยอ่ะอ่ารบกวนด้วยเปลี่ยนฉากเถอะ เอายืนเบื่ออะไรเราเปลี่ยนแล้วผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมนั้นไม่มีเพชรพอที่จะสามารถเปิดหานางได้ <laughs> ผมไม่มีตัวละครแต่ผมอยากจะทำคลิปให้นางเพราะว่านางนั้นมันฮาดีสำหรับ gameplay ของแม่นางสุดดีดคนนี้เนี่ยทำไมค่าที่นางต้องการนี่มันเยอะจังวะสำหรับ gameplay ของแม่นางเบิร์นเบบี้เบิร์นคนนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นตัวละครทำ damage นอกสนามแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ตัวละครแปดสถานะผิดปกติคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage นอกสนามได้แบบจริงๆไม่เหมือนตัวละครแปดสถานะบางตัวที่สามารถยืนสนามได้อยู่ตลอดเวลาแล้วแม่ง ดี พี เอส โดดกว่าชาวบ้านชาวช่องแรงเวอร์กว่าตัวละคร ดี พี เอส บางตัวอีกท่านรู้ไหมว่าเป็นใครกูก็ไม่รู้อ่ะอยู่แถวๆนี้แหละก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงการโจมตีปกติกันก่อนอันดับแรกการโจมตีปกติของน้องดีดของเราเนี่ยคือไม่มีอะไรมากก็แค่โจมตีต่อเนื่องถึงห้าครั้งและบางท่านี่จะมี damage ไฟเสริมนิดๆหน่อยๆแต่ดูจากท่านี่คือไม่น่านิดแล้วนะมันเยอะเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ Burnice เนี่ยน่าจะใช้ได้ บ่อยๆเลยนั่นก็คือการโจมตีปกติแบบค้าง หากทุกคนนั้นมีหลอดใต้เลือดของ Burnice เนี่ยคุณจะสามารถกดโจมตีปกติค้างได้แบบนี้ นางจะทำการหมุนตัวเป็นลูกข่าง burn baby burn ใส่มอน ซึ่งท่านี้เนี่ยจะใช้ได้บ่อยมากกว่าการโจมตีปกติ ฟังเสียงพากย์นางเวลานางโจมตีแต่ละทีเนี่ยคือซิมอนคักๆแท้ต่อไปมาดูที่สกิล gameplay หลักของน้องกันเลยคำอธิบายสกิลยังคงยาวเหมือนเดิมทั้งๆที่สกิล gameplay ของแม่นางเนี่ยแม่งเล่นสั้นพอๆกับ Caesar หากเรานั้นมีหลอดสกิลแบบพิเศษ แล้วเรานั้นกดสกิลแบบค้าง นางจะทำการยิงปืนไฟใส่ศัตรูแบบนี้ สกิลพ่นไฟที่จะทำให้ไข่มอนนั้นไหม้เป็นจุณ ระหว่างที่คุณนั้นกดสกิลค้างอยู่เนี่ยคุณจะสามารถขยับซ้ายขวาหน้าหลังได้แบบอิสระ ขยับซ้ายขวาไปมาแบบนี้ได้เลย สามารถยิงไปแล้วก็เคลื่อนที่ไปได้อย่างอิสระ ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าคุณนั้นจะขาตายหรือเปล่าระหว่างคุณนั้นกดใช้สกิลแม่งโคตรสะดวกและโคตรมันเลยเวลาเผาอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งสกิล gameplay ของ Burnice เนี่ยมีแค่นี้ครับ ใช่หลักๆสกิล gameplay ของ Burnice เนี่ยแค่ออกมากดสกิลพ่นไฟโง่ๆไม่มีเทคนิคอะไรทั้งสิ้น ออกมาพ่นไฟแค่ สาม วิแล้วคุณก็สลับไปเล่นตัวอื่นได้เลย จบแล้วเล่นแค่นี้ครับ สั้นเฮ่เฮ่ airtime ในสนามของนางเนี่ยแม่งโคตรจะน้อยพอๆกับ Caesar ตดยังไม่ทันจะหายเหม็นเลยเวรไม่มีลูกเล่นเทคนิคแพรวๆอะไรเลยครับ เล่นง่ายสลัดผักเพียงแค่คุณนั้นพ่นไฟโง่ๆหลักๆเนี่ยความสามารถมันจะไปอยู่ที่ passive skill ซะมากกว่านะเดี๋ยวค่อยพูดถึงตอนถึงหัวข้อ passive skill แล้วกันนะอ่ามันมีอะไรอีกไหมเอิมไม่อะไม่มีฮะจริงดิหมดแล้วอ่ะการเล่นมันมีแค่นั้นจริงๆนั่นแหละมึงจะเอาอะไรอีก เออคือออกมาพ่นพ่นไฟโง่ๆจริงดิ ก็มันมีแค่นั้นอะมึงจะให้ตัวละครตีลังกากลับหลังพ่นไฟเลยหรือไง ถ้าพูดอย่างนี้งั้นเราไปที่หัวข้อ passive skill ของแม่นางเลยละกัน เพราะว่าความสามารถหลักๆของนางเนี่ยมันมาจาก passive skill บอกเลยว่า passive skill ของนางเนี่ยยาวเช็ดเป็ดงั้นหัวข้อนี้ผมขอให้ลูกพี่ไม่เอามึงพูดเองอ้าวเฮ้ยขี้เกียจอ่านก็บอกเถอะลูกพี่ ความสามารถ passive skill ของ Burnice เนี่ยเวลา Burnice ยิงปืนไฟเนี่ยหลอดพลังงานเนี่ยจะค่อยๆลดลงใช่ไหมในขณะเดียวกันทุกคนยังจำหลอดนี้ได้อยู่ใช่ไหมเวลาเราใช้สกิลเนี่ยหลอดพลังงานของสกิลนั้นจะค่อยๆลดลง แต่อีกหลอดนึงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาแทนไอ้หลอดนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าหลอด heat หากทุกคนนั้นสะสมหลอด heat จนถึงครึ่งหลอดหรือให้หลอดมันเป็นสีส้มอย่างนี้ ทุกคนจะสามารถกดโจมตีปกติแบบค้างได้แบบนี้เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรก เวลาทุกคนนั้นกดโจมตีปกติแบบค้าง หรือกดสกิลแบบพิเศษ สกิลต่อเนื่องแล้วก็สกิล ulti มอนที่ถูกฌาปนกิจเนี่ยจะติดสถานะที่เรียกว่า after burn ทุกคนสังเกตไหมว่าบนตัวศัตรูเนี่ยจะมีลูกไฟติดตัวอยู่ หากศัตรูติดลูกไฟแล้วเนี่ยแล้วเราสลับตัวเอา Burnice ออกนอกสนาม จากนั้นก็เอาตัวละครอื่นออกมาตีมอนที่ติดสถานะลูกไฟนี้แทนอ่ะอ้าวว้าวโอ๊ยเดี๋ยวเอาใหม่ถ้าเกิดเราเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาตีมอนที่ติดสถานะลูกไฟเนี่ยมันจะเกิด damage ธาตุไฟของ Burnice เสริมเข้ามา ซึ่งไอสิ่งนี้นี่แหละครับทำไม Burnice นั้นถึงถูกเรียกว่าตัวละครที่สามารถทำ damage นอกสนามได้ เพราะว่าเวลา Burnice ออกมาพ่นไฟแล้วเนี่ยแล้วสลับตัวไปเล่นตัวอื่นแทนเนี่ยพอเราเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาตีมอนที่ติดสถานะลูกไฟเนี่ยมันจะเกิด damage ธาตุไฟแบบนี้ขึ้นมา นี่แหละครับก็เลยถูกเรียกว่าตัวละครที่สามารถทำ damage นอกสนามได้แบบจริงๆแถมการทำ damage นอกสนามได้แบบนี้เนี่ยมันหาเทียบตัวละครอื่นไม่ได้แล้วครับยกเว้นว่าในอนาคตนั้นจะมีตัวละครใหม่ที่สามารถทำแบบนี้ได้แต่ณตอนนี้ความสามารถนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของ Burnice เลยก็ว่าได้สรุปภาพรวมการเล่นแบบสั้นๆเพียงแค่คุณนั้นเอา Burnice มาฌาปนกิจใส่มอนสลับตัวเอาตัวละครอื่นออกมาตีเพียงแค่นี้คุณก็จะได้ damage ธาตุไฟโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอา Burnice นั้นมายืนลำแต่ผมโอยอะพี่ผมอยากเอานางมายืนตีบนสนามอะเอาก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาตัวละครไม่ได้บังคับถึงขั้นจะต้องออกสนามอย่างเดียวคุณอยากเอา Burnice มายืนพ่นไฟนานๆแบบ airtime หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้วแต่คุณชอบเลยครับว่าคุณอยากจะเล่น Burnice แบบไหนคุณอยากจะเล่น Burnice ทำ damage นอกสนามหรือคุณอยากจะเล่น Burnice ยืนสนามหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเพื่อจะเผามอนแบบให้ไหม้เป็นจุนแบบสะใจของคุณ <laughs> อ้อลืมบอกไปมันจะไม่มีคลิปไหนที่กูจะไม่ลืมเลยใช่ไหมผมขอวกกลับไปที่ skill กันก่อนแป๊บหนึ่งแม่งไงจริงๆกูควรจะพูดตั้งแต่หัวข้อ skill แล้วแต่ผมลืมพูดไงเพราะฉะนั้นผมจะขอวกกลับไปที่ skill ก่อนละกันเวลาคุณกด skill พ่นไฟของ Burnice เนี่ยหากคุณกด skill ค้างแค่ครั้งเดียวเนี่ยคุณจะสังเกตว่า Burnice เนี่ยจะพ่นไฟแค่ข้างเดียวใช่ไหมซึ่งการยิงไฟแค่ข้างเดียวเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรทำครับอย่าหาทำเด็ดขาดสิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือการยิงแบบ double กี สิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือการยิงแบบ double shot ซึ่งก็คือการยิงปืนไฟทั้งสองข้างนั่นเองและวิธีการยิงปืนไฟแบบ double shot เนี่ยมันจะมีอยู่สามวิธีหลักๆเลยนั่นก็คือวิธีแรกคือการโจมตีปกติแบบค้างหลังจากที่คุณนั้นกดโจมตีปกติแบบค้างเนี่ย Burnice จะทำการหมุนแบบเบเบดพอหมุนเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็กด skill ค้างได้เลยเพียงแค่นี้นางก็จะสามารถยิงปืนไฟแบบสองข้างได้แล้วหมุนแบบลูกข่างแล้วพ่นใส่แม่งส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการกด support แบบตั้งรับหรือก็คือการเคาน์เตอร์โจมตีนั่นแหละหากคุณนั้นเอา Burnice สลับมาเคาน์เตอร์เนี่ยแล้วคุณนั้นกดโจมตีปกติพอนางใช้ท่าหมุนหมุนหมุนเสร็จปุ๊บจากนั้นคุณก็กด skill ค้างได้เลยนางก็จะยิงแบบ double ไม่ใช่กออีนะ double shot อือหือบักหัวกล้วยเนี่ยมึงช็อตทีนี่น้ำลายเต็มหน้ากูเลยเนี่ยส่วนวิธีสุดท้ายอันนี้เป็นวิธีแบบ basic basic เลยก็คือกด skill ถึงสองครั้งอันนี้ง่ายๆเลยคุณก็แค่กด skill แล้วกดอีกรอบเนี่ยเป็นการกดค้างทำแค่นี้นางก็จะยิงสองข้างได้แล้วครับเออผมขอถามได้ไหมการยิงข้างเดียวกับการยิงทั้งสองข้างเนี่ยมันต่างกันยังไงอ๋อการยิงทั้งสองข้างเนี่ยมันจะทำให้มอนนั้นติดสถานะไฟได้อย่างรวดเร็วยิงแบบ double ปุ๊บติดไฟปั๊บติดไฟแม่งโคตรไวอย่างกับเชื้อไวรัสแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเหมือนโควิด สิบเก้าอ่าความเป็นจริงแล้วการยิงข้างเดียวมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากหรอกครับแต่หลักๆคือควรจะยิงทั้งสองข้างจะดีกว่าเพราะมันรีดไฟได้ไวมากอย่างกับ The Flash ต่อไปมาดูที่ skill ต่อเนื่องกันเวลา monster stun แล้วถึงช่วงเวลาที่ใช้ skill ต่อเนื่องเนี่ยพยายามเอา Burnice นั้นออกมาเป็นตัวละครตัวสุดท้ายครับผมเพราะถ้าเราเอานางเป็นตัวละครออกมาเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถยิงไฟแบบ double shot ได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถยิงปืนไฟทั้งสองข้างได้เหมือนกัน ย้ำว่าต้องออกมาเป็นตัวละครตัวสุดท้ายนะครับถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ ต่อไปมาที่สกิล ulti สกิล ulti ของ Burnice เนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับเพราะว่ามันแทบจะไม่ได้ใช้ มีเอาไว้กดเท่ๆหรือกดปิดฉากมอนซะมากกว่า หรือกดเพราะว่าอยากดูแอนิเมชันสุด smooth ของแม่นางสุดดีดคนนี้ ถึงจะไม่ได้ใช้แต่ว่าแอนิเมชัน ulti ของ Burnice เนี่ยมันโคตรจะ smooth และโคตรจะน่ารักเลย โดยเฉพาะตอนกระดกหัวใส่แว่นเนี่ยแม่เท่ดีดีดเต็มสิบดูดีดดูดีดเนาะคือซิโมนคักๆและหัวข้อสุดท้ายสำหรับ passive skill เลยนั่นก็คือ buff การจัดทีมครับผม ถ้าในทีมของคุณนั้นมีตัวละครตำแหน่งสถานะผิดปกติ หรือตัวละครที่อยู่ฝ่ายเดียวกันกับ Burnice อย่างเช่นแก๊ง Son of Calydon เราจะได้รับ buff สะสม Anomaly ธาตุไฟเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังจะแปะเกจไฟได้ไวขึ้นอีกเหรอเนี่ย จัดทีมตามเงื่อนไขนี้แล้วคุณได้รับ buff นี้ปุ๊บเนี่ย ทุกช่วงเวลาในการต่อสู้เนี่ยผิวหนังมอนเนี่ยมันจะดำเมี่ยมหมดแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะเพิ่ม Anomaly เยอะขนาดนี้ บอกเลยว่า Disorder กระจุยกระจาย ถ้าคุณเอา Burnice ไปอยู่กับตัวละครที่มีแต่สถานะผิดปกติทั้งนั้นเนี่ย โอ้โห เอะอะ disorder เอะอะ disorder order order อย่างนั้นน่ะมึงจะสั่งอะไร เอ้ยกดละ order ต่อไปเรามาดูที่หัวข้อแผ่นดิสแน่นอนว่านางนั้นมีเซตประจำตัวอ้าวเฮ้ยลงจงอ่ะอ๋อลืมไปไม่มีตัวละคร <laughs> อ่าขออนุญาตเอาลูซี่มาเป็นตัวแทนแล้วกันนะ <laughs> โอเคเอาใหม่ แน่นอนว่านางนั้นมีเซตประจำตัวอยู่แล้ว นั่นก็คือ Chaos Jazz คือมึงจะแจ๊สตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย ตลอดไป Chaos Jazz เซตสำหรับตัวละครแปะสถานะผิดปกติของธาตุไฟและไฟฟ้า ใส่ สอง ชิ้นความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น สามสิบ แต้ม ใส่ สี่ ชิ้นความเสียหายธาตุไฟและไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อผู้สวมใส่เนี่ยออกนอกสนาม หรือก็คือไม่ได้อยู่ในสนาม สกิลแบบพิเศษ และโจมตีแบบ support เนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวละครทำ damage นอกสนามไหมล่ะ แล้วเมื่อผู้สวมใส่ลงสนาม buff ที่ได้จากการออกนอกสนามเนี่ยจะคงอยู่ต่อเนื่อง ห้า วินาที ถึงหนูจะไม่ได้อยู่ในสนามนานแต่เวลาลงสนามนี่จะทำ damage ได้แรงมากเลยนะคะ
เสียมึงแหลมากไอ้งามไส้มึงพากซะเสียภาพลักษณ์ตัวละครหมดเลยไอ้เวรเนี่ยที่ถ้าหากกูนั้นเป็นซิม Burnice แล้วก็กูคงเตะปากมึงไปแล้วไอ้เหี้ย
ส่วนอีก สอง เซตเนี่ย อันเนี้ยเป็นทางเลือกสำหรับคุณเลยแล้วกัน คุณอยากจะเพิ่ม Anomaly ให้กับ Burnice เนี่ย คุณก็ใส่ สอง Freedom ได้เลย แต่ถ้าหากคุณนั้นต้องการฟื้นฟูพลังงานมากกว่านี้เนี่ย คุณก็สามารถใส่ สอง Swing Jazz อีกแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ไอ้สองเซตเนี่ยเป็นทางเลือกได้นะครับ คุณอยากจะใส่ สอง Swing Jazz หรือ สอง Freedom หรือว่า สอง damage ไฟเนี่ย ท่านอยากใส่เซตไหนก็ใส่ไป แต่ว่า สี่ เซตเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องเป็น Chaos Jazz อยู่ดีครับ เพราะว่า สี่ เซตนี้มันดีที่สุดสำหรับนางแล้ว ดังนั้นระหว่างพวกคุณนั้นกำลังฟาร์มเซตนี้อยู่เนี่ย ขอให้ได้ครบเซตไวๆครับผม พูดแบบนี้เนี่ยเวลาฟาร์มเซตแต่ละทีเนี่ยบอกเลยว่ามันออกจะ
อืมรสมันแบบว่า เค็มปี
ส่วนค่า stat หลักที่นางต้องใช้เนี่ยช่อง สี่เนี่ยควรจะต้องเป็นค่าชำนาญ Anomaly เป็นหลักครับผม ช่องที่ ห้า จะเป็นโบนัสไฟหรือไม่ก็ Pen Ratio อยากเจาะก่อนหรืออยากได้โบนัสไฟแบบเบิ่มๆเนี่ยก็แล้วแต่คุณเลย ส่วนช่องที่ หก แนะนำว่าจะต้องเป็นควบคุม Anomaly จะทำให้การแปะธาตุไฟเนี่ยไวขึ้นไปอีก The Flash ต้องโค้งคำนับแปะไวชิบหายยิ่งกว่าโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ต่อไปก็มาถึงหัวข้ออาวุธหรือ W-Engin สักทีหวัดดีน้องซูซี่ด้วยไม่เจอกันนานเช่นเดิมครับยังไงอาวุธประจำตัวก็ยังดีสำหรับนางอยู่แล้วโอ้อะไรวะเนี่ยทำไมความสามารถมันยาวจังวะ
What the fuck, bro?
เออเอาเป็นว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมีการแจก buff สามอย่างด้วยกันให้กับเรา buff อย่างแรกเลยก็คือการฟื้นฟูพลังงาน หาก Burnice นั้นอยู่นอกสนามการฟื้นฟูพลังงานนั้นจะเพิ่มขึ้น ซึ่งการมี buff ฟื้นฟูพลังงานแบบนี้เนี่ยจะทำให้ Burnice นั้นสามารถกดสกิลต่อสู้ได้บ่อยครั้งมากขึ้น ส่วน buff ที่ สอง นั้นก็คือ damage โบนัสธาตุของตัวละครนั้นจะเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยจะซ้อนทับได้มากสุดถึง สิบ ชั้น หรือก็คือคุณจะมีโบนัส damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และ buff สุดท้ายครับความชำนาญ anomaly ของผู้สวมใส่เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ แต้มแม่งเอาทุกอย่างจริงๆสำหรับอาวุธชิ้นนี้ สรุปแบบสั้นๆ buff ที่เราจะได้นั้นมีอยู่ สาม อย่างนั่นก็คือ ฟื้นฟูพลังงาน damage โบนัสและค่าความชำนาญธาตุ anomaly เพิ่มขึ้นนี่ย่อมากแล้วนะเนี่ย ส่วนถ้าคุณไม่มีอาวุธประจำตัวแล้วหลุดอาวุธเป็นเกรส <laughs> มึงขำอะไร หากคุณหลุดอาวุธหรือว่าคุณนั้นมีมาตั้งแต่แรกแล้ว คุณก็สามารถใส่อาวุธชิ้นนี้ได้ไม่แพ้กัน ถือว่าเป็นอาวุธอันดับสองรองลงมาจากอาวุธประจำตัว คุณหลุดมาไม่ต้องเสียใจมันดีนะครับ แต่ผมอยากได้อาวุธประจำตัว มันไม่แฟชั่น ถึงมันจะดีเป็นอันดับสองแต่ว่าผมอยากได้อาวุธประจำตัว เอาคุณท่านถ้าเกิดคุณอยากได้มากขนาดนั้นคุณก็ไปเติมสิครับรอใครมาตัดริบบิ้นนะผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกร้านหนึ่งเลยนั่นก็คือ PowerPay เติมเกมราคาถูกถูกกว่าราคาในเกมจริงๆอีกเสพติดร้านนี้สุดๆเพราะว่ามันเติมถูกจริงๆเดี๋ยวก่อนนะพี่ผมจำได้ว่าพี่บอกว่าพี่เป็นสายฟรีนี่อะเอะ หุบปากแล้วก็ฟังที่กูพูดซะเหมือนเดิมครับเขาไม่ได้เป็นสปอนซงสปอนเซอร์อะไรหรอกครับแต่ว่าผมนั้นอยากจะแนะนำเพราะว่ามันเติมเกมราคาถูกจริงๆฮิฮิ
Yeah, boy.
แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอาวุธ rank S สักชิ้นเนี่ยแล้วคุณเติมอาวุธ บี พี มาแล้วก็สามารถใส่ได้เหมือนกันในบรรดาอาวุธ rank A เนี่ยอาวุธชิ้นนี้เนี่ยดีสุดแล้วครับแต่ถ้าหากใครนั้นไม่ได้เติมอาวุธ บี พี มาคุณเป็นสายฟรีจ๋าๆเลยเนี่ยคุณไม่มีอาวุธ rank S คุณไม่มีอาวุธ บี พี โบเบไม่มีสักชิ้นที่ผมกล่าวมาทางเลือกสุดท้ายของพวกท่านครับนั่นก็คืออาวุธ craft ทั้งสองอัน Whipping Gemini และ Gourmet ผมยังคงเรียกมันว่าของเล่นจระเข้งาบๆเหมือนเดิมทั้งสองชิ้นนี้คุณเลือกมาได้เลยว่าคุณอยากจะใส่อาวุธอะไรผมจะไม่อธิบายความสามารถอาวุธแต่ละชิ้นเพราะว่าผมนั้นพูดไปแล้วในคลิปเก่าๆไปหาดูกันได้นี่เป็นไงโปรโมทคลิปเก่าๆแม่งต่อไป CINIMA แต่ละ M ของ Burn Baby Burn นั้นทำอะไรได้บ้างใครอยากรู้ว่าแต่ละ M ของแม่นาง Burn Baby Burn คนนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเริ่ม M แรกเลยคือ เอ็ม หนึ่ง ขีดจำกัดสูงสุดของหลอด heat นั้นจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย ไปเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้จะทำให้ After Burn แล้วก็ damage เผาไหม้นอกสนามนั้นมันจะเกิดขึ้นได้นานขึ้นครับผมแต่ทีเด็ดสุดมันอยู่ตรงนี้ damage After Burn หรือก็คือ damage นอกสนามนั่นแหละจะมีตัวคูณ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า Attack ของ Burnice โฮโฮโฮปกติ เอ็ม ศูนย์ นั้นก็ทำให้มอนสุกมากพอแล้ว เอ็ม หนึ่ง นั้นก็จะทำให้มอนนั้นน่าทานมากกว่าเดิมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเวแดกมอนซะละกลัวแจ้งนักดับเพลิงดีกว่าไหมรุ่นนี้นักดับเพลิงเอาไม่อยู่หรอกครับมันยังมี buff อีกอันนึงนั่นก็คือค่าสะสม anomaly ธาตุไฟนั้นจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่า เอ็ม หนึ่ง นี่มันก็ดีมากเลยนะโดยเฉพาะตัวคูณ damage นอกสนามเนี่ยมันแรงสุดๆส่วน เอ็ม สอง นั้นหลังจากเกิด After Burn หรือสถานะลูกไฟเนี่ยจะมี buff เสริมเพิ่มเข้ามาอีกนั่นก็คือทุกๆการโจมตีเนี่ยจะติด pen ratio ครับผมหรือก็คือตีแล้วเจาะเกราะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมอนติดลูกไฟปุ๊บเนี่ยตีแต่ละทีนี่คือแบบเจาะเกาะล้วนๆมอนถึงกับจุกอย่ากระโดนตุ้ยท้องติดไฟและสกิดมอนแต่ละทีเนี่ยมอนนี่เตรียมอินเซไกได้เลยครับส่วน เอ็ม สาม ตัวคูณ skill เพิ่มขึ้นค่าแม่งประหยัดเวลากูได้เยอะและ เอ็ม สี่ เวลาคุณกด skill แบบพิเศษและออกมาเคาน์เตอร์และโจมตีถ้าพวกนี้จะมี crit rate เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มึงไม่เอาร้อยเลยวะยังไงก็ติดอยู่แล้วอะ <laughs> มันโคตรๆจากนั้นก็ เอ็ม ห้า ตัวคูณ skill เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมและ เอ็ม หก สุดท้ายสำหรับพวกสายอวยและสายวานทั้งหลายแหล่โอ้โหโอ้โหพลี่ครับมันยาวจังวะ
What the fuck, bro?
ขอเวลาทำความเข้าใจมันแป๊บหนึ่งไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้อ่าเอาแบบสั้นๆเลยแล้วกันไม่มีใครเขาอยากฟังฉบับเต็มหรอกครับยกเว้นว่าคนนั้นต้องการข้อมูลแบบแน่นๆระดับอัจฉริยะอย่างแรกเลยไอสถานะลูกไฟที่มอนติดอยู่เนี่ยเวลาเราตีเนี่ย damage ธาตุไฟมันจะออกถี่มากขึ้นครับคุณจะเห็นตัวเลข damage ธาตุไฟเนี่ยออกมาบ่อยมากขึ้นและอย่างที่สองสถานะไม่เกรียมหรือสถานะที่มอนนั้นโดนเผาเนี่ยจะลดต้านทานธาตุไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้เวอร์มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้กูทำเสียงกันทำไมเนี่ยไอการไม่เกรียมเนี่ยมันจะมี damage เสริมอีกหนึ่งครั้งซึ่งมันจะเป็น damage ก้อนใหญ่ๆเบิ่มๆ damage ก้อนเบิ่มๆ หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเดิม ก้อนขี้กูยังสู้ไม่ได้เลยโอ้ยสลัดผักมึงเปรียบได้เฮมาก มันก็สมกับเป็น เอ็ม หก พลังระดับเทพทำลายล้างเอาละมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือทีมแม่นางเบิร์นเบบี้เบิร์นคนนี้นั้นไปกับทีมอะไรบ้างขอทีมนี้ก่อนเลยนั่นก็คือทีม rank A ทั้งสองคนนี้อีกแล้วโดยทีมนี้เนี่ยเอา Burnice กับ Piper เนี่ยเป็นตัวแปะธาตุซึ่งสองคนนี้เป็นตัวละครแปะสถานะผิดปกติทั้งสองพอมีสองธาตุแล้วแปะไวทั้งสองธาตุเลยเนี่ยมันจะเกิด damage disorder ส่วนลูซี่นั้นเอามาเพิ่ม buff attack อย่างเดียวครับไม่มีอะไรมากเป็นเน็ตแห่ง Zenless แต่ถ้าใครมีตัวละครสุดเทพสุดโกงสุดบ้าบอคอแตกอย่างเจนดอเป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถเอาไปแทน Piper ได้เออจริงๆทีมนี้มันคือทีมเจนดอนั่นแหละครับแต่ถ้าใครไม่มีเจนดอเนี่ยก็สามารถเอา Piper ไปแทนได้นะครับเพราะสองตัวละครนี้เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันอยู่แล้วแต่ความต่างของสองตัวละครนี้เลยนั่นก็คือความเล่นง่ายของเจนดอและ damage สุดโต่งของแม่นางคนนี้ ดี พี เอส ของเจหนูคนนี้มันโดดกว่าชาวบ้านชาวช่องแบบสุดๆเพราะว่าแม่นางคนนี้เอาไปเล่นคนเดียวนี่ก็เก่งมากพอแล้วนะไม่ต้องพูดถึงไปเป็นทีมแล้วครับโอ้โหมอนนั้นไส้แตกถ้าให้เปรียบเกมพี่แล้วก็ผมว่าเจนดอนเนี่ยมันดูจะเก่งระดับแบบพี่นิว <laughs> ไม่รู้มีใครคิดไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเจนดอนเนี่ยมันมันเก่งเวอร์แล้วก็มันมันเล่นง่ายและสะดวกมากเพราะว่าตัวละครนี้มันหลบแบบหลบพิ้วชิบหายหลบพิ้วและ damage แปะท่าแต่ละทีนี่โอ้โหกูนึกว่าเกมมัน bug มันแรงเวอร์จะทำให้ลุง Piper กูนั้นดูแย่ไปเลยพูดมาขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าตัวละครตัวนี้มัน bug อ่ะถ้าอยากให้เจนดอนั้นเวอร์กว่านี้ก็ใส่ Caesar เพิ่มลงไปตัวหนึ่งเรียกได้เลยว่าทีมนี้มันคือทีมทำลายล้างแห่ง Zenless Zone Zero ชัดๆมีโล่และเพิ่ม damage ของ Caesar แล้วก็ตัวแปรสถานะสุดโม้ทั้งสองคนนี้อ่ะส่วนอีกทีมหนึ่งที่ Burnice ไปได้ดีไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือทีมไฟฟ้าทีมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีไม่แพ้กันส่วนตำแหน่งของเซตเนี่ยถ้าใครมีลีน่าเนี่ยก็เอาลีน่าไปใส่ได้เลยครับเพราะว่าลีน่าเนี่ยมันเป็นตัวละคร support ที่เพิ่มค่า pen ratio หรือเจาะเกราะให้กับทีมเนาะใครมีลีน่าก็เอาไปใส่ได้ส่วนใครไม่มีลีน่าก็ใช้เซตแทนได้ครับเพราะว่าเซตเป็นตัวละครสาย tank ที่ buff Anomaly เป็นหลักเนาะคือเซตเนี่ยเกิดมาเพื่ออยู่ทีม Anomaly ล้วนๆเลยก็ถือว่า Very good และอีกทีมหนึ่งเลยนั่นก็คือทีม mono ไฟ ผสมธงผสมธาตุ disor ดง disorder อะไรไร้สาระอยากเล่น mono ไฟครับผมลิง ไฟล้วนๆไม่มีธาตุอะไรมาผสม ทีมนี้เนี่ยหน้าที่หลักๆของ Burnice เลยก็คือ การทำให้ monster นั้นติดสถานะเผาไหม้เพื่อที่จะทำให้โซเยอร์นั้นจะสามารถใช้งานเซตสี่ไฟได้ เพราะว่าดิสเซตสี่ไฟเนี่ยเวลา monster นั้นติดสถานะเผาไหม้และเราโจมตี monster ที่ติดเผาไหม้อยู่เนี่ยมันจะเพิ่ม crit rate ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โซเยอร์เนี่ยมียิ้มบอกเลย พอมี Burnice มาเร่งเกจไฟให้ไวขึ้นแล้วเนี่ยโซเยอร์นี่ตีติด crit แทบจะตลอดเลย ถือว่าเร่งและ boost damage ของโซเยอร์ได้ดีขึ้นเลย พอมีแม่นาง burn baby burn คนนี้เนี่ยโซเยอร์เนี่ยต้องแสดงสีหน้าแบบนี้เลย
Yeah, boy.
เอาล่ะ ทีมประมาณนี้แล้วกัน ขอปิดฉากตัวละครเพียงเท่านี้ และนี่ก็คือรีวิวไกด์สั้นๆ สไตล์กาวๆแบบ Katsu หากคุณผู้ชมหลงทางมาเห็นคลิปนี้แล้วก็และเห็นความปัญญาอ่อนของเจ้าของช่องแล้วชอบใจ กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกัน อ่านี่คือผมจากอนาคตของผมหลังจากที่ผมนั้นพากย์คลิปนี้ไปเสร็จแล้วทำไมช้าจังเลยอ่ะพี่ คุณท่านใจเย็นๆผมแทบไม่มีเวลา นี่เร่งสุดความสามารถแล้วนะจนตู้ Burnice นั้นใกล้จะไปแล้ว <laughs> ว่า Caesar นี่ช้าแล้วนะ เจอ Burnice ไปนะ <laughs> Burnice แม่งนานกว่าอ่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตครับ แล้วก็ปัญหาส่วนตัวอะไรต่างๆ มากมายครับผม <laughs> ก็บวกกับผมก็อาจจะแก้อะไรหลาย ๆ อย่างช่วงการตัดต่อของ Burnice ด้วยนะผมคือแก้หลาย ๆ จุดนิดนึงมันก็อาจจะมีบางช่วงที่ไม่มีสาระเกินไป <laughs> ก็เลยแบบอาตัดออกไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน จริง ๆ Burnice ของผมเนี่ยถ้าเกิดไม่ตัดอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่าคลิปมันประมาณ ยี่สิบแปด นาทีแล้ว <laughs> ยี่สิบแปด นาที โอ้โห ไอ้ที่หายไป แปด นาทีนี่ก็คือความปัญญาอ่อนของผมล้วนๆของผมไม่มีแล้ว มีแค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นเนื้อหาสาระการเล่นแล้วก็รีวิวไกด์อะไรต่างๆนะของคลิปซะมากกว่าแล้วตอนนี้ กลัวคนดูจะประสาทแดกซะก่อนก็เลยตัดเนื้อหาความปัญญาอ่อนของผมไปเยอะมากพอสมควร <laughs> ก็นะอย่าหาสาระจากผมมากดูเพื่อความบันเทิงก็พอแล้วได้สาระนิดๆหน่อยๆก็ยังดีไอหมอนี่มันเสียเส้นเออเอาเถอะมึงจะด่าอะไรก็ด่าไปเถอะกูชินละขอพูดถึงตัวละคร Burnice เลยแล้วกันว่าผมรู้สึกยังไงกับตัวละครตัวนี้ คือตำแหน่งของนางเนี่ยเป็นตัวละครแปะธาตุเป็นหลักใช่ไหมแล้วนางมีความสามารถที่ทำ damage นอกสนามได้โดยที่ตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้องออกมายืนลำใส่มอน <laughs> เอาตัวละครอื่นนี่มายืนตีนี่ก็มี damage ธาตุไฟนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของนางเลยก็ว่าได้นะถือว่าดีมากส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่านางเนี่ยเก่งแบบมาตรฐานนะเป็นตัวละครแปะสถานะธาตุไฟที่ทำหน้าที่ในการแปะไฟได้ดีมากๆไม่เวอร์เหมือนตัวละครแปะสถานะตัวใดตัวหนึ่ง <laughs> เซลมันตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใครคนนั้นมันมันมันเกินควบคุมแล้วถือว่า Burnice เนี่ยเป็นตัวละครที่เติมช่องว่างให้กับตัวละครอื่นๆเลยอย่างเช่นโซเยอร์เนาะคือโซเยอร์เนี่ยขาดตัวละครที่มันแปะเกจไฟไวๆอ่ะถึงจะสามารถใช้เซตสี่ไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพพอมีตัวละคร Burnice มาแล้วเนี่ยโอ้โหแบบโซเยอร์เนี่ยยิ้มกุ้มกิ่มและทีมอื่นๆที่เอาไปเล่นให้กับตัวละครแปะสถานะตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น Piper เอย Jane หรือไม่ก็เกตอย่างเงี้ยกลายเป็นทีม Disorder กระจุยกระจายเทพทำลายล้างสุดๆ meta ช่วงเนี้ยกำลังจะกลายเป็น meta Disorder กระจุยกระจายก็ถือว่าเป็นตัวละครแปะสถานะตัวหนึ่งที่เก่งมากรองลงมาจาก Jane ผมว่ารายนั้นไม่ต้องนับหรอกมันโกงเกินไป มันระดับพี่นิว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน ถ้าข้อมูลผิดพลาดหรือว่าพูดผิดไปบางช่วงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์แก้ต่างกันได้นะครับ ประมาณว่าเอ้ยพี่ตรงนี้มันพูดผิดอะพี่ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้มันไม่ใช่อะพี่เสียงพี่ทำไมมันเฮ่มากขนาดนั้นอะพี่เออพูดอย่างนี้ท่านเอาปืนจ่อหัวผมเลยดีกว่าโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม